สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมวาดรูปโปรแกรมหนึ่งนะครับ กับน้องอะไรนะ
ริวครับ
โอ้โห เสียงเด็กชื่นใจมาก มา วันหนึ่งนะครับ อย่างแรกที่ผมจะแนะนำคือ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไอ้นี่ครับ ผมทำใน Adobe Flash CS3 นะฮะ ก็วาดรูปข้อดีของมันคือเวลาวาดปุ๊บ มันจะปรับให้เป็นแบบ smooth อะแบบรูปแบบ อะไรนะเรียวๆอะ ประมาณนะ สมมติแนะนำไม่ใช้บัตรนะครับ แล้วก็ถ้าโหลดมาปรับเป็น 50 แนะนำนะฮะ สมมติผมวาดปุ๊บ อุ้ยไม่เห็นเท่เลยอะไรวะ มันจะเรียวเลยครับ นี่นะฮะ มันจะเท่ไปอีกอย่างนึงถ้าเป็นแบบเส้นเรียวนะฮะ ถ้าวาดแรกๆปุ๊บป๊อปไปปุ๊บ มันจะปรับเป็นเส้นเรียวเลยครับ แต่ใครที่ไม่สนใจนะฮะ ปรับลงได้เลยครับ ลงเลย แล้วก็ลงทางสีอะไรได้นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาโฆษณาอะไรนะครับ เพราะเขาไม่ได้จ่าย <laughs> เขาคงไม่เห็นคลิปผมหรอก เฮ้อ ส้นตีนเถอะ มา เวลาทำย้อนกลับไม่ต้องเสียเวลาครับ กด Ctrl Z ครับ มันจะปุ๊บ แต่ผมไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ต้องกดอะไรถึงจะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ผมลืม เอาเร็ว
ครับ
ว่าอะไรกันดีน้อง
วาดคนสัก
ผมขอดูปัญหานะฮะ นั่นไง อ๋อ ปกติเวลาผมถ่ายมันชอบหลุดจะต้องดูบ่อยๆ ว่าอะไรกันดี เร็ว
วาดคนสักคน
โห ชักโครกเหรอ ได้ น้องท้าพี่นะ นี่นะฮะ ชักโครกสังกะสีนะครับ <laughs> เฮ้ย
นี่คือวงกลม
เลียวแล้วแม่งสวยว่ะ
ให้สวยสวย
นี่นะครับ นี่นะฮะ ชักโครกครับ ส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ใช่ชักโครกอ่ะ
นี่นะครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดูว่านาฬิกาเบนเทนนะครับ โอ้โห
แปลงร่างได้ปะ
คืออะไรวะ แปลงร่างเหรอ ถ้าพี่แปลงร่างแล้วมันจะเป็นแบบนั้นแหละ
ตัวอะไร
ไม่รู้ครับ ว่าอะไรต่อดีอะ เดี๋ยวคนเบื่อ เร็ว รีบๆ
แบทแมน
แบทแมน วันนี้จะมาโชว์ความส้นตีนในการวาดของผมนะครับ นี่คือแบทแมนฉบับ
แบทแมนหน้ากวนๆอ่ะ
หน้ากวนๆอ่ะนะ แล้วแบทแมนวาดไงวะ ขออนุญาตครับ
มีหน้ากากด้วยมีหน้ากาก
แบทแมน ชิบหายละวันหนึ่งนะครับ Google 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 นี่นะ โอ๊ย กดกีดคนตีนว่ะ ขอแป๊บหนึ่ง ตอนผมเขียนค่าไว้คิริโตะนะคะ Google แม่งเดี๋ยวนี้ Google เป็นไรไม่รู้เข้าปุ๊บเป็นอะไรใครรู้บอกผมด้วยนะครับ แม่งเป็นไรไม่รู้เข้า Google ไม่ได้ มันเข้าได้แต่นะ แบทแมน แบทแมน ไหนดีวะ เอาไหนดี ไอเร็ว เอาซิแพค
เอาอัน เออนั่นแหละ
ปุ๊บ กดคัดลอกรูปภาพครับ แล้วเดี๋ยว ส่วนใครที่อยากได้รูปภาพนี้นะเดี๋ยวผมบันทึกให้นะครับ ปุ๊บ ปรับให้มันเป็นเลนตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ มาวาดแบทแมนแบบ เจ๋งๆกันเลย ปุ๊บ ประมาณนี้ป่ะเร็ว แล้วก็
เออ
อุ้ย
น่าจะใช่
เฮ้ย ชึบ ใช่เปล่า นี่แบทแมนหรือตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย ใครเข้ามาทอกวะ เออ ช่างแม่ง นี่นะครับ นี่คือแบทแมนของเรานะครับผม นี่เขาเรียกว่า
ไหนไหน
แอะ แอะ <laughs> นี่นะครับ ผ้าคลุม สุดยอด สุดยอด กูบอกเลยกูว่านี่สุดยอดเลย โอ้โห นี่ ดูกล้าม
ไหนไหนไหน
ฮะ
ตามอย่างใหญ่อะพี่
ขอ เออ ใช่ ที่น้องเขาพูดได้ ผมคุยทอล์กกับน้องเขาอยู่นะครับ ก็เลยไม่ต้องสงสัยว่าเสียงมาจากไหนฮะ น้องเขาอาจจะมีแบบเสียงไมค์อะไรนี่นะ นี่นะครับ มีปมอะไรกับคนดูมาครับเนี่ย ไม่รู้ ไม่มีครับ ส่วน intro เมื่อไหร่จะทำ ผมบอกเลยครับ กูขี้เกียจทำ <laughs> แบทแมน นี่ครับ แบทแมน มาดูซิกแพคกันเลยนะครับ ก็เริ่มเลอะเทอะละ นี่ เซ็กซี่ เซ็กซี่ นี่ เซ็กซี่ เซ็กซี่ เป็นไง ถ้าไม่มีโปรแกรมนี้นี่กูมาไม่ถึงขนาดนี้หรอก
อือฮึ
นี่นะครับ ฟิน นี่กูไม่รู้ว่าแบทแมนหรืออะไรนะครับผม นี่น่าจะแบทแควร์ <laughs> ไม่เอ้ย ขอโทษ ขอโทษที่พูดคำหยาบจริงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะครับตัวนี้ FC เขาเยอะครับแบทแมนนะ <laughs> ขี้เกียจลงสี เอาสีอะไรดีไอ้น้อง เอาสีอะไรเร็ว นี่ฮะนี่ฮะนี่นะฮะ กางเกงในสีแดงครับ สุดยอดไปเลยจริงๆอะไรนะน้องฮะ
กี่ทอค้างเลย
อ๋อทอกค้างไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นะแปะอุ้ยเอาใหม่ แปะเอาเฮ้ยเอาใหม่ มันต้องไม่ได้อย่างนี้ดิ นั่นแหละ แชะนั่นแหละเรียบร้อย คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกฮะเกี่ยวกับอันนี้ก็ได้ผมก็พอจะรู้เรื่องหน่อยแต่ถ้าทำแอนิเมชันนะผมไม่รู้ครับผมแค่รู้ตรงที่ว่า ปึ๊บ กด F6 ใช่ป่ะ อันนี้ทำอนิเมะได้ทำเกมได้ถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็วาดการ์ตูนอะไรมังงะอะไรพวกนี้ได้นะฮะ ปึ๊บเสร็จแล้วก็ ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยดับให้มัน
โปรแกรมนี้ผมชอบวาดรูปมากเลย
ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละ อุ้ย นี่นะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าสวยๆหน่อย นี่ผมรักคนดูครับผมรักคนดู นี่มันล็อกนี่ว่ะ ล็อกล็อก ล็อก ล็อกนะฮะล็อกแล้ว ประมาณนี้นะฮะแปะ แปะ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 อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ F5 คิดว่าชั้นทวีนก็ทำให้แบบโดนลาก แล้วก็ ปึ๊บ F6 ครับ ไม่แน่ใจว่าทำงี้เปล่านะครับผม แล้วก็ ปึ๊บ แหมเสร็จแล้ว แป๊ดนี่นะครับกลับหัวเลยฮะแม่ แต่ พูดอะไรต่อดีวะก็ ทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดีครับเร็ว
ไม่รู้ไม่รู้
คลิปสั้นแค่นี้ ช่างแม่งอ่ะ ก็ขอ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดซับด้วยนะจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ บ๊ายบายครับ